เราก็ดูได้จากการฝึกซ้อมที่ผ่านมานะ จีนเขาก็เอาเรือสองลำเนี่ยนะครับไปฝึกร่วมกับกัมพูชาเห็นไหม แล้วก็เคยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรือสองลำนี่นะมาฝึกซ้อมด้วยกระสุนจีนแต่จีนก็ไม่เอามา มันเป็นการบ่งบอกว่ากัมพูชาครับ ยังไม่ได้ครอบครองเรือทั้งสองลำนี้ เราฟันธงได้เลยว่ายังไงครับเรือสองลำเนี่ย คงไม่ได้เป็นของกัมพูชาแล้วแหละนะยังไงก็เป็นของจีน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในกัมพูชานำมาพูดคุยกันต่อครับ ซึ่งในประเด็นในวันนี้นะฮะเราก็จะมีการพูดถึงคำว่าฐานทัพเรือฮะตอนนี้ได้กลายเป็นกระแสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่อเมริกานั้นได้แสดงความประสงค์ฮะอยากจะช่วยเหลือไทย ที่จะมาปรับปรุงอัปเกรดฐานทัพเรือให้นะฮะ ก็จะเน้นที่ฐานทัพเรือพังงาในฝั่งของอันดามันก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ได้อย่างไร แต่ว่าในวันนี้ฮะในแง่ที่เราจะต้องมีการพูดถึงกันเนี่ยก็คือเรื่องของฐานทัพเรือเรียมที่เกิดขึ้นในกัมพูชา ฐานทัพเรือดังกล่าวเนี่ยนะครับจีนเป็นผู้ก่อสร้างให้นะครับแต่ว่ารัฐบาลกัมพูชาสื่อกัมพูชาก็ต้องการจะแสดงว่าจีนนั้นเขาให้ความช่วยเหลือฮะมาขยายฐานทัพสร้างฐานทัพเรือให้ สามารถรองรับเรือที่มีขนาดใหญ่ได้โดยพฤตินัยเนี่ยนะครับ ฐานทัพเรือดังกล่าวจีนก็ต้องเป็นผู้เข้ามาควบคุม เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเนี่ยมันมีกระแสข่าวกันมาตั้งแต่การก่อสร้างแล้วครับ เมื่อปีที่ผ่านมาครับสำนักข่าวกัมพูชาโดยเฉพาะคแมไทม์เขาก็มีการนำเสนอว่าเอาละ เดี๋ยวจีนจะมีการส่งมอบเรือคอร์เวตไทป์ 056A ให้แก่กัมพูชา2ลำ ในแง่ที่2ก็บอกว่าเดี๋ยวกัมพูชาจะมีการจัดสรรงบประมาณเพื่อทำการจัดหาเรือคอร์เวตไทป์ 056A ทั้งสองข้อนี้ครับ ใครฟังเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้กองทัพเรือกัมพูชากำลังพัฒนาและกำลังจะซื้อเรือรบใหม่หรือว่ากำลังจะได้รับการบริจาคเรือรบที่มาจากจีน แล้วก็นำมาตีแผ่เป็นข่าว ตั้งแต่ในปีที่ผ่านมานะมาจนถึงปีนี้ฮะต้นปี ก็ยังคงตีกระแสข่าวเดิมๆฮะ ที่ต้องการบ่งบอกว่าจีนนั้นกำลังที่จะบริจาคเรือคอร์เวตไทป์ 056A ให้แก่กัมพูชา2ลำ เพื่อเป็นการให้กัมพูชานั้นสามารถที่จะดำเนินการปกป้องพื้นที่ผลประโยชน์ของกัมพูชาได้ ภายในน่านน้ำของกัมพูชา และส่วนหนึ่งนั้นก็เป็นการเข้ามากระชับความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสองประเทศ เรือลำนี้ก็มีความสามารถ ในแบบ3มิตินะฮะก็คือการป้องกันภัยทางอากาศได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็สามารถต่อต้านเรือรบผิวน้ำได้ แล้วก็ปฏิการที่จะใช้สำหรับการปราบปรามเรือน้ำได้ครับมันเป็นเรือคอร์เวตนะที่มีขนาดย่อมาจากเรือฟริเกต ซึ่งมันก็เหมาะสมนะฮะสำหรับพื้นที่ในอ่าวไทย โดยเฉพาะกัมพูชาเนี่ยเขาก็อยากจะได้ แต่ท่านผู้ชมครับตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงฮะตอนนี้ก็เดือนกรกฎาคมและจะสิ้นเดือนแล้ว แล้วก็กำลังจะหมดปี ก็ไม่มีท่าทีฮะที่ทางการจีนเนี่ยนะครับเขาอยากจะ มอบเรือคอร์เวต Type 056A ให้แก่กัมพูชาเลยแม้แต่น้อย เราก็เลยมองว่า สงสัยนะฮะ จะเป็นมวยต้มคนดูซะแล้วครับ ถ้าหากว่าเราจะมีการเข้ามาวิเคราะห์กันให้ดีนะท่านผู้ชมครับ เรามองกันแบบโดยคนนอกนะคนนอกมองเนี่ยนะฮะฐานทัพเรือเรียมเนี่ยมันจะมีการแบ่ง section เนี่ยเป็น2ส่วน ในส่วนแรกเนี่ยแน่นอนแหละเขาก็ต้องมาปรับปรุงให้แก่กัมพูชาแล้วกัมพูชาก็จะให้พื้นที่ตรงนี้นะครับแก่เรือรบต่างชาตินะยกตัวอย่างว่าญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่งมีการเดินทางมาเยือนล่าสุด หรืออาจจะเป็นเรือรบชาติอื่นๆก็ได้ครับเพื่อต้องการแสดงว่าเห็นไหมเนี่ยเขาเปิดว่างให้เรือรบต่างชาติเข้ามาชาติไหนก็ได้ แต่มันมี section ที่2นะไอ้ section ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น secret ละ เป็นความลับนะฮะมันเป็นชั้นความลับตั้งแต่ในการก่อสร้างแล้วครับ ในช่วงเวลาของการก่อสร้างท่านผู้ชมชาวกัมพูชารายหนึ่งนั้นได้มีการออกให้สัมภาษณ์กับสื่อตะวันตกว่าการก่อสร้างครับมันได้มีการถูกกันพื้นที่นะคือไม่ให้คนงานชาวกัมพูชาเนี่ยเข้าไปยังพื้นที่บริเวณที่จีนเนี่ยเขาสร้างใน section ที่2แล้วก็บอกว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันได้กลายเป็นอู่แห้งฮะ สร้างเป็นอู่แห้งเพื่อสามารถรองรับพวกเรือดำน้ำ เรือขนาดใหญ่ได้แต่มันจะถูกใช้งานเฉพาะจีนแต่ว่าในภาพข่าวเขาก็บอกว่าเว้ย แชร์ให้กัมพูชาใช้แต่ว่าชาวกัมพูชาเนี่ยเข้าไม่ได้ครับยกเว้นแต่นายทหารระดับสูงเท่านั้นที่จะสามารถเข้าพื้นที่ดังกล่าวได้ คือโดยสรุปความนะพื้นที่ที่จีนก่อสร้างใน section ที่2เนี่ยนะฮะยังไงมันก็ต้องเป็นของจีนแหละนะครับแต่เขาก็ต้องออกข่าวในลักษณะที่ ไม่ต้องการเป็นกระแสฮะเดี๋ยวฝ่ายค้านเนี่ยก็จะมีการเข้ามาโจมตีว่าทำไมปล่อยให้จีน มีการเข้ามาครอบครองพื้นที่ฐานทัพละเมิดอธิปไตยของตนเองแน่นอนละมันก็ผิดกับ รัฐธรรมนูญของกัมพูชาฮะที่ให้ต่างชาติเนี่ยนะครับเข้ามาใช้พื้นที่ดังกล่าวได้ ก็เลยบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะที่รัฐบาลหรือแม้แต่สื่อกัมพูชาก็ต้องพูดเป็นกลางๆว่ามันเป็นของกัมพูชาจริงๆแล้วจีนเนี่ยจะมากระโตกกระตากไม่ได้ฮะเดี๋ยวมันจะดังเพราะฉะนั้น เมื่อจีนเนี่ยเขาก็ต้องการแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของฮะสิ่งที่เขากำลังจะทำก็คือว่าต้องนำเรือคอร์เวต2ลำเนี่ยนะครับไปจอดเลย ไปจอดในพื้นที่ของเขา เป็นการยืนยันว่า เรือรบนานาชาตินะ คุณห้าม มาจอดแถวนี้ไม่ได้ครับ ส่วนหนึ่งนั้นก็เป็นการเข้ามา รักษาพื้นที่ ปกป้องผลประโยชน์ของจีน จีนก็เลยเอาเรือคอร์เวตเนี่ยนะครับ Type 056A ไปจอด และฝ่ายกัมพูชาเขาก็คิดว่า จีนจะมอบเรือที่จอดให้แต่ในความเป็นจริงไม่ได้ให้นะฮะเรือสองลำนั้นไม่ได้แตกต่างจากเป็นยามนะครับเป็นยามเฝ้าฐานทัพเรือจีน มีจำนวนที่น้อยก็ตามแต่ แต่มันก็สามารถที่จะแสดงให้เห็นว่านี่แหละ จีนส่งเรือมาเพื่อการคุ้มกันปกป้องฐานทัพเรือของตนเอง เพราะฉะนั้นครับชาวกัมพูชาเนี่ย ก็ต้องโดนกินไข่ต้มฮะโดนจีนต้ม คงไม่ได้ให้นะครับคือถ้าเขาให้เนี่ยคงให้ไปนานแล้วแต่สิ่งที่เขาให้ได้ก็คือว่าอ้าวให้กำลังพลของกัมพูชามาฝึกการใช้เรือแบบนี้ได้ครับไม่น่าจะมีปัญหา หากว่ากัมพูชาอยากจะได้คุณก็ต้องลงทุนนะฮะ จีนคงไม่มีการบริจาคเรือที่มีมูลค่ามหาศาลให้หรอกครับมันมีราคาที่แพงกว่ารถถัง จรวดและลำกล้องเนี่ยมีราคาที่ถูกกว่าครับก็ให้แบบนั้นดีกว่าแต่ว่าเรือเนี่ยมีราคาที่แพงกว่าเขาคงไม่ให้สักขนาดนั้นนะฮะให้นำมาฝึกซ้อมเนี่ยก็ดีแล้วเราก็ดูได้จากการฝึกซ้อมที่ผ่านมานะ จีนเขาก็เอาเรือสองลำเนี่ยนะครับไปฝึกร่วมกับกัมพูชาเห็นไหม แล้วก็เคยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรือสองลำเนี่ยนะมาฝึกซ้อมด้วยกระสุนจีนแต่จีนก็ไม่เอามา มันเป็นการบ่งบอกว่ากัมพูชาครับ ยังไม่ได้ครอบครองเรือทั้งสองลำนี้ เราฟันธงได้เลยว่ายังไงครับเรือสองลำเนี่ย คงไม่ได้เป็นของกัมพูชาแล้วแหละนะยังไงก็เป็นของจีน แล้วเราก็ได้มีการวิเคราะห์อีกเรื่องหนึ่งนะการออกเรือแต่ละครั้งเนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้งบประมาณ และงบประมาณของกัมพูชาเนี่ยนะครับผมถามว่าเอากันในปัจจุบันนี้ครับมันไม่เอื้ออำนวยฮะ ในการที่จะเอาเรือจีนนะยกตัวอย่างว่าถ้าสมมตินะมันเป็นของกัมพูชาไปแล้วการออกเรือแต่ละครั้งเนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้งบประมาณ แล้วขนาดเรือของเขาเองเนี่ยนะครับขนาดออกเรือแต่ละครั้งเนี่ย เขายังต้องคิดเลยว่ามันต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่เพราะฉะนั้นงบประมาณที่มีการเข้ามาจัดสรรให้แก่กองทัพเรือกัมพูชาเนี่ยนะครับมันไม่ได้มากหรอกไม่เหมือนกับประเทศไทย การฝึกซ้อมแต่ละครั้งนั้นมันก็ต้องใช้งบประมาณที่สูงมาก หากว่าเขาได้เรือคอร์เวตทั้งสองลำนี้ไปเนี่ยมันก็เป็นปัญหาภายในของเขาเหมือนกันซึ่งจีนอาจจะมองว่า กัมพูชาเนี่ยนะครับน่าจะเจริญเติบโตมากกว่านี้ครับน่าจะมีเม็ดเงินอะไรที่มากกว่านี้ที่สามารถเข้ามาดูแลเรือรบของเขาได้ไม่ใช่ว่าได้ไปแล้วก็ปล่อยสเปะสปะ เพราะว่าเรือที่จีนบริจาคเนี่ยก็หลายลำนะกัมพูชาก็ต้องเข้าไปบำรุงรักษาตามวงรอบปกติซึ่งมันก็ต้องใช้งบประมาณ ทั้งนั้นเลยฮะเรือสองลำนี้ครับยังไงเนี่ยกัมพูชาคงไม่ได้แล้วก็เป็นเรื่องโดยปกตินะที่จีนเนี่ยเวลาที่จะไปสร้างฐานทัพเรือที่ไหนก็ตามแต่จีนก็จะมีการส่งเรือรบเข้าไปนะครับเช่นในจีบูติครับก็นำมาเป็นประเด็นข่าวครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ